สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักคุณหมอสมชายนะครับคุณเคยคิดไหมครับว่าปลาทุกชนิดดีต่อสุขภาพเสมอไป สำหรับวัย 60 บวกการกินปลาผิดอาจทำลายสมองหัวใจและเร่งความชราอย่างเงียบๆงานวิจัยชกเผยว่าแค่สัปดาห์ละ 2 ครั้งเพิ่มเสี่ยงสมองเสื่อมและหลอดเลือดได้ถึง 70-80% นี่คือความจริงที่คุณอาจไม่เคยรู้ในฐานะหมอครอบครัวกว่า 30 ปีคุณหมอเห็นผู้ป่วยมากมายต้องเผชิญปัญหาสุขภาพร้ายแรงเพราะเลือกปลาผิดโดยไม่รู้ตัว วิดีโอนี้จะเปิดโปงปลาศัตรูแอบแฝง4ชนิดและเผยปลาทองคำ4ชนิดปกป้องสุขภาพคุณให้แข็งแรง และอย่าพลาดของขวัญพิเศษท้ายคลิปคู่มือเมนู 30 วันฟื้นฟูหลอดเลือดที่อาจช่วยชีวิตคุณได้เลยนะครับก่อนที่เราจะลงลึกไปในรายละเอียดคุณหมออยากรู้จริงๆครับว่ามีคุณผู้ชมท่านใดเคยรู้สึกกังวลเรื่องปลาที่กินอยู่บ้างไหม หรือเคยมีอาการคล้ายๆที่คุณหมอได้เล่าไปบ้างไหมครับถ้าสิ่งที่ผมเพิ่งเล่าไปนี้มันโดนใจหรือคุ้นเคยกับคุณผู้ชมโปรดพิมพ์คำว่าจริงเลยค่ะครับลงในคอมเมนต์ด้านล่างนี้นะครับ การพิมพ์เพียงแค่คำเดียวของคุณผู้ชมจะเป็นการบอกคุณหมอว่าเราเข้าใจกัน และยังเป็นการบอกให้คนอื่นๆที่กำลังกังวลใจอยู่เช่นกันว่าพวกเขาไม่ได้โดดเดี่ยวครับ เอาล่ะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับปลาศัตรูแอบแฝง4ชนิดที่คนอายุเกิน60ปีควรหลีกเลี่ยงให้ไกลที่สุด 1. ปลาทูน่าโดยเฉพาะปลาทูน่าครีบน้ำเงินหรือปลาทูน่ายักษ์คุณผู้ชมครับปลาชนิดแรกที่หลายคนมองว่าเป็นอาหารหรูหราราคาแพงแถมอร่อยถูกปาก แต่คุณหมอต้องบอกว่าเป็นปลาที่เราต้องระวังให้มากเป็นพิเศษเมื่ออายุมากขึ้นนั่นคือปลาทูน่าครับ โดยเฉพาะปลาทูน่าตัวใหญ่ๆหรือปลาทูน่าครีบน้ำเงินที่เราชอบสั่งตามร้านอาหารญี่ปุ่นหรือซื้อมาทำกินเองบ่อยๆคุณผู้ชมต้องเข้าใจนะครับว่าปลาทูน่าเหล่านี้เปรียบเสมือนเจ้าแห่งมหาสมุทรเป็นนักล่าอันดับต้นๆและมีอายุยืนยาวเป็น10 ปีตลอดชีวิตของมันกินปลาเล็กปลาน้อยไปนับไม่ถ้วนเป็นหมื่นเป็นแสนตัว และในกระบวนการนี้เองสารพิษที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่าที่เรียกว่าเมทิลเมอร์คิวรี ซึ่งเป็นสารปรอทที่เป็นอันตรายร้ายแรงต่อสมองและระบบประสาทก็จะสะสมอยู่ในเนื้อปลาเล็กๆเหล่านั้น พอปลาทูน่ากินเข้าไปสารพิษนี้ก็จะถูกส่งต่อและเข้มข้นขึ้นไปอีกในตัวมันเองยิ่งตัวใหญ่ยิ่งสะสมมากเป็นทวีคูณ แล้วคิดดูสิครับเมื่อเราอายุ 60 ปีขึ้นไปตับกับไตซึ่งเปรียบเสมือนโรงงานกำจัดของเสียของร่างกายก็เริ่มทำงานไม่ค่อยดีไม่แข็งแรงเหมือนเมื่อก่อนแล้ว พอเรากินปลาที่มีสารพิษนี้เข้าไป มันก็เหมือนเรากำลังรับสารพิษเข้าสู่สมองและระบบประสาทโดยตรงเลยครับโดยไม่มีตัวช่วยกรองที่ดีพอ เปรียบเหมือนเรามีเครื่องกรองน้ำเก่าๆที่ไม่สามารถกรองสารพิษอันตรายเหล่านี้ออกไปได้หมดนั่นเองครับนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมเมทิลเมอร์คิวรีถึงกลายเป็นสารพิษเงียบที่ก่อกวนระบบต่างๆในร่างกายของเราได้อย่างน่ากลัวในวัยนี้ครับ อาการที่ตามมาอาจทำให้เราเข้าใจผิดว่าเป็นเพราะสังขารมันร่วงโรยหรือก็แค่แก่ตัวลงเช่นบางทีก็รู้สึกมือสั่นขึ้นมาเองควบคุมไม่ค่อยได้ สมองไม่ค่อยแล่นเหมือนเมื่อก่อนคิดอะไรไม่ค่อยออกหรือความจำไม่ค่อยดี หลงลืมอะไรง่ายขึ้นอย่างกระทันหัน บางท่านอาจจะเริ่มรู้สึกเซื่องซึมเฉื่อยชาไม่มีแรงจะทำอะไรที่เคยชอบทำ หรือมีปัญหาด้านการทรงตัวที่อันตรายมากในวัยของเราซึ่งจริงๆแล้วอาจเป็นเพราะสารปลอตัวร้ายนี่แหละครับที่กำลังทำงานอย่างเงียบๆในร่างกายเราค่อยๆทำลายเซลล์สมองและเส้นประสาทไปทีละน้อย คุณหมอเคยเจอคุณป้าท่านหนึ่ง ที่ลูกหลานพามาหาด้วยความเป็นห่วง เพราะคุณป้าเริ่มมีอาการความจำเสื่อมหนักขึ้นเรื่อยๆ หลงลืมแม้กระทั่งทางกลับบ้านทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ไม่เคยเป็น พอสืบไปสืบมาก็พบว่าคุณป้าชอบทานปลาทูน่ามากๆเพราะเชื่อว่าเป็นอาหารสุขภาพดี นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนว่าการสะสมพิษเล็กๆน้อยๆแต่สม่ำเสมอสามารถสร้างผลลัพธ์ที่ร้ายแรงแค่ไหนในระยะยาวครับ ทางองค์การอาหารและยาของสหรัฐอเมริกา หรือ FDA เองก็ออกมาเตือนเรื่องระดับสารปลอดที่เป็นอันตรายในปลาผู้ล่าขนาดใหญ่พวกนี้อยู่บ่อยครั้งเลยนะครับไม่ใช่เรื่องใหม่เลย และงานวิจัยทางการแพทย์จำนวนมากก็ยืนยันตรงกันว่าการบริโภคปลาที่มีสารปลอดสูงเป็นประจำเพิ่มความเสี่ยงต่อความเสียหายของระบบประสาทและสมอง โดยเฉพาะในกลุ่มผู้สูงอายุที่มีความเปราะบางมากกว่าเราจึงต้องใส่ใจเป็นพิเศษครับดังนั้นคุณหมออยากแนะนำว่าถ้าเป็นไปได้เราควรหลีกเลี่ยงการกินปลาทูน่าตัวใหญ่ๆหรือลดปริมาณการกินให้น้อยลงมากๆนะครับเพื่อปกป้องสมองและระบบประสาทของเราให้แข็งแรงไปนานๆแทนที่จะเลือกปลาทูน่าตัวใหญ่ๆลองหันมาเลือกปลาทะเลน้ำลึกขนาดเล็กชนิดอื่นๆที่มีอายุสั้นกว่าเช่นปลาแมคเคอเรลหรือปลาซาดีนซึ่งมีสารปลอดสะสมน้อยกว่ามากและยังได้โอเมก้า 3 ที่ดีต่อสมองและหัวใจของเราอีกด้วยนะครับการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆในวันนี้ จะส่งผลดีมหาศาลต่อสุขภาพในวันข้างหน้าของเราครับคุณผู้ชมเคยรู้สึกสมองตื้อหรือมือสั่นโดยไม่ทราบสาเหตุบ้างไหมครับถ้าเคยเจอ อาการแบบนี้ แล้วข้อมูลนี้ทำให้คุณผู้ชมตาสว่างลองพิมพ์คำว่ากังวลค่ะครับลงมาให้คุณหมอทราบหน่อยนะครับคุณหมอจะได้รู้ว่ามีใครกำลังเผชิญกับปัญหานี้อยู่บ้าง และจะได้นำข้อมูลที่เป็นประโยชน์มาแบ่งปันกันอีกในครั้งหน้าครับ ปลานิลและปลาดุกโดยเฉพาะปลาที่เลี้ยงในฟาร์มอุตสาหกรรม ปลาชนิดที่2นี้อันตรายยิ่งกว่าครับเพราะมันซ่อนตัวอยู่ภายใต้ภาพลักษณ์ปลาดีมีประโยชน์แถมยังหาซื้อง่ายราคาถูกแสนถูกและเป็นปลาที่อยู่บนโต๊ะอาหารบ้านเราแทบทุกวันเลยนะครับ นั่นคือปลาเนลและปลาดุกโดยเฉพาะที่มาจากฟาร์มอุตสาหกรรมที่เราเห็นขายกันเกลื่อนตลาดนี่แหละครับคุณผู้ชมครับเพื่อให้ปลาเหล่านี้โตเร็วๆเนื้อแน่นๆขายได้กำไรดีๆเขาก็จะเลี้ยงด้วยอาหารเม็ดราคาถูก ที่ทำจากข้าวโพดและถั่วเหลืองเป็นหลักการกินอาหารที่ผิดธรรมชาติของปลาเหล่านี้ทำให้เนื้อปลามีโอเมก้า 3 ซึ่งเป็นไขมันดีที่เราต้องการจากปลาน้อยมากๆเลยนะครับเรียกว่าแทบไม่มีเลยก็ว่าได้แต่ที่แย่กว่านั้นคือเนื้อของมันกลับเต็มไปด้วยโอเมก้า 6 จำนวนมหาศาล ซึ่งเมื่ออัตราส่วนของโอเมก้า 6 สูงกว่าโอเมก้า 3 มากเกินไปในร่างกายของเราร่างกายก็จะเข้าสู่ภาวะ การอักเสบเรื้อรังครับ และนี่แหละคือรากเหง้าของสารพัดโรคร้ายในวัยชราของเรา ไม่ว่าจะเป็นอาการปวดข้อปวดเข่าปวดหลังไปจนถึงโรคหัวใจและหลอดเลือดอันตรายที่เรากลัวกัน ยังไม่นับรวมสภาพการเลี้ยงที่แออัดยัดเยียดบ่อเลี้ยงไม่สะอาดที่บีบให้ผู้เลี้ยงต้องใช้ยาปฏิชีวนะจำนวนมากเพื่อป้องกันปลาป่วย สารเหล่านั้นก็ซึมเข้าไปอยู่ในเนื้อปลาที่เรากำลังจะกินเข้าไปนั่นแหละครับ คิดดูสิครับตับไตของเราที่ต้องทำงานหนักอยู่แล้วกับการกำจัดของเสียปกติ ก็ต้องมาแบกรับภาระจากสารแปลกปลอมเหล่านี้อีกการอักเสบเรื้อรังนี้เองที่ทำให้เซลล์ในร่างกายเสื่อมสภาพเร็วขึ้นเป็นตัวเร่งความแก่ชาโดยที่เราไม่รู้ตัวแถมยังเพิ่มความเสี่ยงของโรคร้ายแรงต่างๆอีกมากมายเลยครับคุณผู้ชมหลายคนอาจสงสัยว่าทำไมช่วงนี้ถึงรู้สึกปวดเมื่อยตามตัวบ่อยๆข้อเข่าไม่ดีเหมือนเมื่อก่อนหรือกังวลเรื่องโรคหัวใจที่เพิ่มขึ้น นั่นอาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับการกินปลาเหล่านี้โดยไม่รู้ตัวครับบางท่านอาจจะคิดว่าก็แก่แล้วมันก็ต้องปวดเป็นธรรมดา แต่นี่อาจไม่ใช่แค่เรื่องของวัยนะครับอาจเป็นสัญญาณเตือนจากร่างกายที่กำลังบอกว่ามีการอักเสบซ่อนอยู่คุณหมอเคยเจอคุณลุงท่านหนึ่งที่บ่นว่าปวดเข่ามากเดินขึ้นลงบันไดลำบากมากต้องใช้ไม้เท้าตลอด ทั้งๆที่ไม่ได้มีอุบัติเหตุอะไร พอมาดูเรื่องอาหารการกินก็พบว่าคุณลุงทานปลานิลทอดปลาเผาเกือบทุกวันเพราะคิดว่าเป็นอาหารไทยที่หากินง่ายและราคาไม่แพง พอได้ปรับเปลี่ยนวิธีการเลือกปลาอาการปวดเข่าก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ นี่คือผลกระทบที่เกิดขึ้นได้จริงครับคุณหมอขอยืนยันเลยครับว่าการแพทย์สมัยใหม่ก็พิสูจน์ชัดเจนแล้วนะครับว่าการอักเสบเรื้อรังนี่แหละคือตัวการสำคัญที่ทำให้เราแก่เร็วและป่วยง่ายเป็นบ่อเกิดของสารพัดโรคในวัยเกษียณของเราครับทั้งโรคเบาหวานความดันโลหิตสูงโรคอ้วนและแม้กระทั่งมะเร็งหลายชนิด ก็ล้วนมีจุดเริ่มต้นมาจากการอักเสบเรื้อรังในร่างกายทั้งสิ้นงานวิจัยจำนวนมากชี้ให้เห็นความเชื่อมโยงที่ชัดเจนระหว่างอัตราส่วนโอเมก้า 6 ต่อโอเมก้า 3 ที่ไม่สมดุลกับความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นของโรคเรื้อรังเหล่านี้ครับ ดังนั้นคุณหมอแนะนำว่าถ้าเป็นไปได้ ควรเลือกซื้อปลาจากแหล่งที่เชื่อถือได้หรือปลาที่จับจากธรรมชาติจริงๆจะดีที่สุดนะครับเลี่ยงปลาที่มาจากฟาร์มอุตสาหกรรมที่ไม่น่าไว้วางใจจะปลอดภัยกว่าครับหากเราไม่แน่ใจเรื่องแหล่งที่มาของปลาก็ควรจะลดปริมาณการบริโภคลงหรือเลือกปลาชนิดอื่นที่มีความเสี่ยงน้อยกว่าเช่นปลาทูปลากระพงหรือปลาจากแหล่งธรรมชาติที่เรารู้จักและมั่นใจ การที่เราเลือกบริโภคอย่างฉลาดคือกุญแจสำคัญสู่สุขภาพที่ดี ในระยะยาวนะครับคุณผู้ชมคิดว่า ปลานิลเลี้ยง หรือปลาดุกเลี้ยงเป็นปลาที่ดีต่อสุขภาพมาตลอดใช่ไหมครับถ้าตกใจกับข้อมูลนี้และรู้สึกอยากปรับเปลี่ยนลองพิมพ์คำว่าว้าวลงมาให้คุณหมอรู้หน่อยนะครับ คุณหมอจะดีใจมากถ้าข้อมูลนี้เป็นประโยชน์และช่วยให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้นครับ 3. ปลาบาซาหรือที่คนไทยคุ้นเคยในชื่อปลาดอลลี่แช่แข็งราคาถูกปลาชนิดที่ 3 นี้ยิ่งต้องระวังมากๆครับโดยเฉพาะที่มาในรูปแบบเนื้อปลาแช่แข็งราคาถูกที่เรามักจะเห็นขายกันเกลื่อนกลาดตามซูเปอร์มาร์เก็ตหรือตลาดสดนั่นคือปลาบาซาหรือที่คนไทยนิยมเรียกว่าปลาดอลลี่ครับคุณผู้ชมครับมีรายงานการสืบสวนสอบสวนจากหลายประเทศทั่วโลกที่ออกมาแชร์ถึงสภาพการเลี้ยงปลาเหล่านี้ที่น่าตกใจนะครับพวกมันมักจะถูกเลี้ยงอย่างแออัดยัดเหยียดในกระชังที่อยู่ในแม่น้ำสายหลักที่ปนเปื้อนทั้งจากขยะอุตสาหกรรมและของเสียชุมชนที่ไหลลงสู่แม่น้ำด้วยความที่มันเป็นปลากินไม่เลือกคือกินได้ทุกอย่างและอาศัยอยู่ในน้ำที่สกปรกทำให้พวกมันเสี่ยงต่อการปนเปื้อนแบคทีเรียอันตรายอย่าง E. coli หรือ Salmonella ที่อาจทำให้เกิดอาหารเป็นพิษรุนแรงจนต้องเข้าโรงพยาบาลได้เลยนะครับโดยเฉพาะกับผู้สูงอายุอย่างเราๆที่ระบบย่อยอาหารเริ่มอ่อนแอภูมิคุ้มกันไม่ค่อยดีเหมือนเมื่อก่อนทำให้ร่างกายของเราไม่มีแรงต่อสู้กับเชื้อโรคเหล่านี้ได้เท่าคนหนุ่มสาว และที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้นเพื่อให้เนื้อปลาที่แล่ออกมานั้นดูขาวสดน่ารับประทานเหมือนปลาดีๆบางแห่งถึงกับมีการตรวจพบการใช้สารฟอกขาวด้วยซ้ำครับคุณผู้ชม ลองถามใจตัวเองดูนะครับว่าของที่ราคาถูกสุดๆมันจะสะอาดสุดๆและดีต่อสุขภาพได้จริงหรือครับสารเคมีเหล่านี้เมื่อเข้าไปในร่างกายก็จะยิ่งไปเพิ่มภาระให้ตับและไตที่ทำงานได้ไม่เต็มที่อยู่แล้วทำให้การกำจัดสารพิษออกจากร่างกายเป็นไปได้ยากขึ้นไปอีกครับคุณผู้ชมหลายท่านอาจเคยเจออาการท้องเสียรุนแรงคลื่นไส้อาเจียนตัวร้อนมีไข้ปวดท้องหนักมาก หลังกินปลาแช่แข็งบางชนิดใช่ไหมครับ นั่นอาจเป็นสัญญาณเตือนให้ระวังปลาประเภทนี้ให้ดีครับ อย่ามองข้ามนะครับเพราะในวัยของเราการอาหารเป็นพิษรุนแรงแบบนี้อาจนำไปสู่ภาวะขาดน้ำรุนแรงหรือติดเชื้อในกระแสเลือดซึ่งเป็นอันตรายถึงชีวิตได้เลย คุณหมอเคยได้รับเคสของคุณยายท่านหนึ่งที่เข้ารับการรักษาด้วยอาการท้องร่วงรุนแรงและไข้สูงมาก หลังจากที่ท่านทานปลาดอลลี่แช่แข็งที่ซื้อมาจากร้านค้าใกล้บ้านใช้เวลาพักฟื้นนานมาก เพราะร่างกายของท่านไม่สามารถฟื้นตัวได้เร็วเหมือนคนหนุ่มสาวนี่คือสิ่งที่เราต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ รายงานการสืบสวนจากหลายสำนักข่าวและองค์กรคุ้มครองผู้บริโภคทั่วโลกได้เผยข้อมูลเหล่านี้ออกมาให้เราเห็นครับ ไม่ว่าจะเป็นข่าวจาก BBC The Guardian หรือองค์กรด้านสิ่งแวดล้อมต่างๆล้วนชี้ให้เห็นถึงปัญหาในห่วงโซ่อุปทานของปลาเหล่านี้ การที่เราทราบข้อมูลเหล่านี้ไม่ได้ทำให้เราต้องหวาดกลัวนะครับแต่เป็นการเพิ่มความรู้และอำนาจในการตัดสินใจเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองครับดังนั้นก่อนจะซื้อปลาบาซาหรือปลาดอลลี่แช่แข็งราคาถูกคุณหมออยากให้คิดทบทวนให้ดีมากๆนะครับเลือกซื้อจากแหล่งที่เชื่อถือได้และมีมาตรฐานดีกว่าจะปลอดภัยกับสุขภาพของเราในวัยนี้ที่สุดครับมองหาปลาที่มีตราสัญลักษณ์รับรองคุณภาพหรือเลือกปลาสดจากตลาดที่เราสามารถสอบถามแหล่งที่มาได้ การลงทุนกับอาหารที่ดีคือการลงทุนกับสุขภาพของเราเองนะครับคุณผู้ชมคิดว่าปลาที่ดูขาวๆสะอาดต้านราคาถูกๆมันจะปลอดภัยเสมอไปไหมครับถ้าตอนนี้รู้สึกไม่สบายใจกับข้อมูลนี้และตั้งใจจะระวังมากขึ้นลองพิมพ์คำว่าระวังค่ะครับให้คุณหมอหน่อยนะครับคุณหมออยากให้ทุกคนใส่ใจเรื่องอาหารการกินให้มากขึ้นครับ 4. ปลาแซลมอนเลี้ยง และสุดท้ายครับปลาพิษชนิดที่ 4 ในรายการนี้อาจเป็นเรื่องที่น่าตกใจที่สุดสำหรับคุณผู้ชมหลายๆท่านครับนั่นคือปลาแซลมอนเลี้ยงใช่ครับคุณผู้ชมฟังไม่ผิดหรอกครับเพราะปัจจุบันนี้ประมาณ90%ของปลาแซลมอนที่เรากินกันทุกวันนี้คือปลาแซลมอนที่มาจากฟาร์มเลี้ยงอุตสาหกรรมครับคุณผู้ชมครับปัญหาที่ใหญ่ที่สุดของปลาแซลมอนเลี้ยงอยู่ที่อาหารของมันครับ พวกมันถูกเลี้ยงด้วยอาหารเม็ดสำเร็จรูปที่ทำจากปลาป่นและน้ำมันปลาขนาดเล็กซึ่งปลาป่นเหล่านี้มักจะปนเปื้อนสารพิษอินทรีย์ที่ย่อยสลายยากและคงอยู่ในธรรมชาติเป็นเวลานานหรือที่เรียกว่า PCB และ ไดออกซินครับ สารพิษเหล่านี้เป็นของเสียจากอุตสาหกรรม และเป็นสารก่อมะเร็งที่รุนแรงมากมีงานวิจัยหลายชิ้นพบว่าปลาแซลมอนเลี้ยงมีระดับสาร PCB สูงกว่าปลาแซลมอนจากธรรมชาติหลายเท่าตัวเลยนะครับนี่เป็นเรื่องจริงที่น่ากลัวมาก และความลับอีกอย่างก็คือสีส้มอมชมพูสวยงามน่ากินของเนื้อปลาแซลมอนเลี้ยงนั้นไม่ได้มาจากธรรมชาติทั้งหมดนะครับแต่มาจากการผสมสารแอสตาแซนทินสังเคราะห์ซึ่งเป็นสีผสมอาหารชนิดหนึ่งเข้าไปในอาหารของมันครับถ้าไม่มีสารนี้เนื้อของพวกมันจริงๆแล้วจะมีสีเทาซีดไม่น่ากินเลยครับน่ากังวลใช่ไหมครับ สารพิษเหล่านี้เมื่อสะสมอยู่ในร่างกายของเราที่ระบบการขับสารพิษก็ไม่ได้แข็งแรงเหมือนเดิมแล้วก็จะยิ่งเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดความเสียหายต่อเซลล์และ DNA ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของการเกิดโรคมะเร็งในระยะยาวครับเมื่อสารพิษร้ายเหล่านี้สะสมอยู่ในร่างกายของเราก็อาจเพิ่มความเสี่ยงของโรคมะเร็งหลายชนิดและปัญหาเกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกันของเราในระยะยาวได้นะครับซึ่งเป็นสิ่งที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยในวัยนี้ ลองคิดดูสิครับว่ากว่าจะรู้ตัวว่าป่วยเป็นโรคมะเร็งมันก็ใช้เวลานานหลายปีที่สารพิษเหล่านี้ค่อยๆทำงานในร่างกายของเรา บางท่านอาจจะเริ่มรู้สึกอ่อนเพลียง่ายกว่าปกติ มีอาการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆบ่อยขึ้น หรือรู้สึกว่าร่างกายไม่สดชื่นเหมือนเคย ซึ่งสิ่งเหล่านี้อาจเป็นสัญญาณแรกๆที่ร่างกายพยายามบอกเราว่ากำลังมีบางอย่างผิดปกติ คุณหมอเคยเห็นคุณป้าท่านหนึ่งที่ชื่นชอบการทานแซลมอนมาก เพราะเชื่อว่าเป็นอาหารที่มีประโยชน์ต่อหัวใจ แต่สุดท้ายก็มาพบว่าเป็นมะเร็งลำไส้ แม้จะบอกไม่ได้ว่าเกิดจากแซลมอนโดยตรง แต่การบริโภคอาหารที่มีสารปนเปื้อนเป็นประจำ ย่อมเพิ่มความเสี่ยงให้กับร่างกายของเราอย่างแน่นอนครับ งานวิจัยทางวิทยาศาสตร์หลายชิ้นยืนยันเรื่องระดับสารพิษในปลาแซลมอนเลี้ยงอย่างชัดเจนครับ เช่น ผลการศึกษาจากนิตยสาร Science หรือการศึกษาจากมหาวิทยาลัยต่างๆในยุโรปและอเมริกา ล้วนชี้ให้เห็นถึงความแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญของสารพิษในปลาแซลมอนเลี้ยง เมื่อเทียบกับปลาแซลมอนธรรมชาติ การที่เราเลือกรับประทานอย่างมีสติ จึงเป็นสิ่งสำคัญมากในวัยนี้ครับ ดังนั้นคุณหมอแนะนำว่าถ้าเป็นไปได้เราควรเลือกปลาแซลมอนธรรมชาติ จะปลอดภัยและได้ประโยชน์สูงสุดต่อสุขภาพของเราในวัยนี้ครับ มองหาฉลากที่ระบุว่า Wild Caught Salmon หรือปลาแซลมอนจากธรรมชาติ อาจจะมีราคาสูงขึ้นมาสักหน่อย แต่เป็นการลงทุนเพื่อสุขภาพที่คุ้มค่ากว่าในระยะยาวแน่นอนครับ ถ้าหาปลาแซลมอนธรรมชาติได้ยาก หรือมีราคาสูงเกินไป ก็ไม่จำเป็นต้องบริโภคแซลมอนบ่อยๆนะครับ ยังมีปลาทะเลอื่นที่ดีต่อสุขภาพและปลอดภัยอีกมากมาย ที่เราสามารถเลือกทานได้ คุณผู้ชมที่ชอบกินแซลมอนคงตกใจมากใช่ไหมครับ กับความจริงข้อนี้ ลองพิมพ์คำว่า ไม่น่าเชื่อ ลงมาบอกคุณหมอหน่อยครับ คุณหมอเข้าใจดีว่ามันเป็นเรื่องที่น่ากังวล แต่เราทุกคนสามารถเรียนรู้และปรับเปลี่ยนเพื่อสุขภาพที่ดีกว่าได้เสมอครับ คุณผู้ชมที่รักครับ ข้อมูลที่คุณหมอนำมาเล่าให้ฟังในวันนี้ อาจจะทำให้หลายท่านรู้สึกกังวลหรือตกใจบ้างนะครับ แต่คุณหมออยากให้มองว่านี่คือโอกาสที่เราจะได้เรียนรู้และปรับเปลี่ยนเพื่อสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเราเอง การที่เราใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ จะช่วยให้เรามีสุขภาพที่แข็งแรง มีชีวิตที่ยืนยาว และมีความสุขกับวัยเกษียณได้อย่างเต็มที่ครับ คุณหมอหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ข้อมูลในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรง และมีความสุขในทุกๆวันครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าครับ สวัสดีครับ ปลาทองคำ4ชนิด ที่ได้รับการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์แล้วว่าเป็นกุญแจสำคัญ 1. ปลาแซลมอนธรรมชาติ โดยเฉพาะสายพันธุ์ทุโซกาย หรือโคโฮจาก阿拉สกา ปลาทองคำแรกที่คุณหมอขอยกให้เป็น ราชาแห่งมวลปลา คือปลาแซลมอนธรรมชาติครับ โดยเฉพาะสายพันธุ์จาก阿拉สกา เนื้อปลามีโอเมก้า 3 บริสุทธิ์สูงสุด ช่วยบำรุงสมอง ป้องกันภาวะสมองเสื่อม และปกป้องดวงตาของเราให้มองเห็นชัดเจนไปนานๆครับ นอกจากนี้ยังมีแอสตาแซนทินธรรมชาติ สารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลังมาก ชะลอความแก่ของเซลล์ได้ทั่วร่างกาย คุณป้าสมศรีที่ทานประจำบอกว่าสมองดีขึ้นเยอะ เลือกแซลมอนธรรมชาติ คือการลงทุนเพื่อสุขภาพที่แท้จริงในวัยนี้ครับ 2. ปลาซาดีน ปลาซาดีน กระป๋องในซอสมะเขือเทศ ถ้าแซลมอนธรรมชาติแพงไป ปลาซาดีน กระป๋องคือปลาทองคำที่2ที่ดีไม่แพ้กันครับ ปลาตัวเล็กนี้สะอาด ปราศจากสารพิษ เพราะมีวงจรชีวิตสั้น ที่สำคัญคือมีโอเมก้า 3 สูงมาก และกระดูกอ่อนนุ่มที่เราทานเข้าไปด้วย ก็เป็นแหล่งแคลเซียม และวิตามินดี ชั้นยอด ช่วยบำรุงกระดูกให้แข็งแรง ป้องกันโรคกระดูกพรุนในวัยของเราได้เป็นอย่างดี ราคาถูกและหาซื้อง่ายนะครับ 3. ปลาเฮอริง ปลาทองคำชนิดที่ 3 คือปลาเฮอริงครับ ปลาชนิดนี้มีโอเมก้า 3 สูงกว่าแซลมอนบางชนิดเสียอีก ช่วยลดไขมันเลวในเลือด ป้องกันโรคหัวใจ และหลอดเลือดสมองที่เรากลัว แถมยังเป็นแหล่งวิตามิน B12 ที่ดีที่สุดจากธรรมชาติ ซึ่งจำเป็นต่อระบบประสาทและสมองทำให้ร่างกายสดชื่น ไม่อ่อนเพลียง่าย คุณป้ารำไพที่เคยเหนื่อยง่าย พอได้ทานก็รู้สึกมีกำลังขึ้นมากเลยครับ ลองหามาทานดูนะครับ 4. ปลาคอดธรรมชาติที่จับจากทะเลน้ำลึกและเย็นจัด และสุดท้ายคือ ปลาคอดธรรมชาติจากทะเลน้ำลึกครับ เป็นแหล่งโปรตีนบริสุทธิ์ชั้นดีเยี่ยม ย่อยง่าย ช่วยรักษามวลกล้ามเนื้อที่สำคัญของเรา ที่สำคัญกว่านั้นคือมันอุดมด้วยไอโอดีน ซึ่งเป็นเชื้อเพลิงต่อมไทรอยด์ให้พลังงานแก่ร่างกาย และซิลีเนียมที่ปกป้องต่อมไทรอยด์ให้ทำงานปกติ คุณลุงวิชัยที่เคยเพลียบอกว่าพอทานแล้วมีแรงขึ้นเยอะครับ เลือกปลาคอดเพื่อระบบเผาผลาญและภูมิคุ้มกันที่ดีในวัยนี้ครับ คุณผู้ชมที่รักครับ การเลือกปลาทองคำเหล่านี้จะช่วยให้เรามีสุขภาพที่ดีมีความสุขในทุกๆวัน คุณหมอหวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ คุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ เราได้เรียนรู้ร่วมกันแล้วนะครับ ทั้งเรื่องปลาศัตรูแอบแฝงที่ต้องระวังและปลาทองคำที่จะช่วยให้เราแข็งแรงและอายุยืน เหมือนเรื่องของคุณยายมาลีที่ชีวิตเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นมาก หลังปรับการกินปลา นี่คือบทเรียนสำคัญที่บอกว่า การเลือกอาหารที่ดีคือ กุญแจสู่สุขภาพและความสุขในวัยของเราครับ ตอนนี้คุณหมอมีคำถามสำคัญครับ คุณผู้ชมตั้งใจจะเปลี่ยนแปลงเรื่องปลาที่กินอย่างไรบ้างครับ จะลองหาปลาทองคำชนิดไหนมาทาน หรือจะลดปลาที่ควรเลี่ยงลง ลองพิมพ์คำมั่นสัญญาของคุณไว้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยนะครับ มาเป็นแรงบันดาลใจให้กันและกันนะครับ ถ้าคุณผู้ชมชอบวิดีโอนี้กดถูกใจและติดตามช่องของเรา เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนสุขภาพดีนะครับ อย่าลืมแบ่งปันให้คนที่คุณรักด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ